รื่องมูแบบไม่เข้าใครออกใครดีกว่านะ
อืม
ปีใหม่แล้วจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ แบบนี้เราเนี่ยอย่าคิดเองเออเองคนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตเราอยากจะปูทางไปได้ดีมันต้องมีที่ปรึกษาหรือว่าที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้มันแบบว่าฉ่ำๆให้ใจ
อืม
เออ
ฟู อย่างสาวสวยคนเก่งคนนี้ค่ะพี่ต้นหอมศกุนตลานั่นเองล่าสุดขอประกาศเลย
ค่ะ
ขอเฟดตัวออกจากวงการบันเทิงนิดนึงหน้าจอเนี่ยอาจจะเห็นกันน้อยหน่อยเพราะว่าจะผันตัวไปเป็นนักธุรกิจสาวค่ะ
อ๋อเป็นบอส
ไหนๆก็เจอตัวแล้วทางเราถามหน่อยแล้วกันนะพี่อยากจะปังอยากจะดังเป็นนักธุรกิจเนี่ยเรื่องมูเตลูเนี่ยเชื่อเรื่องนี้หนักขนาดไหน
อืม
อีกอย่างหนึ่งจะเป็นคุณ CEO สาวทั้งทีมันต้องมีการปรึกษากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง
อ้อ
ในเรื่องของการทำมาค้าขายอีกอย่างนะหน้าใหม่เขาเนี่ยมันเป๊ะ
เออ
จริง
ปังมากหลายคนแอบแซวอุ้ยหน้านี้พี่หอมดีนะลดอายุอย่างแบบลดไป20 ปีเลย
ใช่ดูเด็กมาก
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ พึ่งหมอไหนก่อนบินไปไกลเกาหลีหรือเปล่าแบบว่าไปสวดมนต์ขอพรอะไรที่ไหนด้วยหรือเปล่า
อ้อ
ฟังทั้งหมดจากคุณต้นหอมศกุนตลาค่ะ
ปีที่ผ่านมามาสายมูเยอะเยอะเยอะมากค่ะ เพราะว่า ไปเจอคนที่เขา ทักอะไรบางเรื่องที่ไม่มีใครรู้ แล้วก็ทักเรื่องอนาคต แล้วมันเป็นจริงตามที่เขาพูดเนี้ย ก่อนจะไปทำหน้าก็ถามว่า ทำหน้าดีไหมแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกกลับมาจะปังเลยลูก ปีหน้าเราคิดอยู่แล้วว่าเราอ่ะจะวางแผนมาทำธุรกิจเยอะขึ้น จะเฟดงานบันเทิงน้อยลง เราก็ไปถามเขาอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อ say goodbye วงการบันเทิงได้เลยลูกค่ะ
อ
นี
แสดงว่าจะ
า
่
เป็นท่าน CEO ที่รวยมากถึงขนาดที่บอกให้
เป็นบอสแล้วทำธุรกิจ
กูดบายวงการบันเทิง
อืม ค่ะ
นะคุณผู้ชมค่ะนอกจากเรื่องมูยังมีอีกเรื่องนึงที่พี่หอมเนี่ยอยากฝากมาเตือนใจกันนิดนึง
ค่ะ
คือพี่หอมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะโดนมิจฉาชีพเนี่ยเอารูปไปตัดต่อเอาจริงแบบไม่น่าดูอะเป็นรูปโป๊เปลือยลักษณะของมิจฉาชีพนะเขาจะมีกลุ่มลับถ้าใครอยากดูรูปภาพโป๊เปลือยเนี่ยต้องเสียเงินก่อนถึงจะเข้าไปดูได้ไอ้กรณีนี้เป็นข่าวดังอยู่วันก่อนเนาะมีดาราแล้วก็ผู้เสียหายหลายคนเยอะเลยนะคะแล้วก็อยากจะเตือนถ้าใครโดนเอารูปไปตัดต่อในลักษณะแบบนี้อย่ามัวอายนะไปแจ้งความเลยไปจัดการที่สถานีตำรวจได้ไม่ต้องรอตำรวจสมัยนี้เขาเก่งปุ๊บปั๊บรับโชคเดี๋ยวก็จับได้แล้ว
อ้อๆ อืม ค่ะ อ้อ ค่ะ อืม นะคะอะก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะคะคุณผู้
นะ
ค่ะ
ชม